ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับนาเจษครับแฟนคลับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ดูเดือดตั้งแต่ยังไม่ขึ้น ไปสมัครเหมือนกับยังไม่ขึ้นเวทียังอยู่ในห้องพักตัวก่อนขึ้นชกอะไรเนี่ยแต่ว่าเขาชกกันแล้วนะเจษยังไม่ทันได้สมัคร
ยังไม่ทันได้ไหว้ครูเลย
<laughs> ดูเดือดจริงๆวันนี้เราจะพูดถึงจริงๆก็อาจจะพูดถึงหลายพรรคอื่นแหละแต่ว่าเราจะเปิดด้วยพรรคประชาธิปัตย์กับกล้าธรรมนะจิตมันก็มาจากวันที่
อ่ะ ครับ
ไทยรัฐเขาจัดดีเบตต้องถือว่าเป็นดีเบตแรกของการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยนะฮะ
ครับ แสดงวิสัยทัศน์ ครับดี
ปรากฏว่าในงานดีเบตนั้นเนี่ยมันมีการถามว่าจะไม่ร่วมกับพรรคไหนบ้างอะไรเพราะไปถึงคุณอภิสิทธิ์พูดเลยจะไม่
ครับครับ
พรรคที่มันสีเทาอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆเนี่ยเราจะไม่ร่วมกับกล้าธรรมเราจะไม่จับมือกับกล้าธรรมเท่านั้นแหละครับเป็นเรื่องเลย
อ่ะ
เพราะว่า ผมไม่แน่ใจในวันเดียวกันนั้นหรือเปล่าเนี่ยนะที่พรรคกล้าธรรมออกมาสวนแต่แน่นอนวันรุ่งขึ้นเนี่ยพรรคกล้าธรรมนี่ออกมาสวนกันชนิดที่
เออ
ทั้งหัวหน้าพรรคทั้งลูกพรรคเนี่ยซัดกันทั้งสองฝ่ายนี่ ซัดกันนัวเนียเลยนะจิตเหมือนออกมาประจันบานมาตะลุมบอลกันเลยประมาณนั้นเลย
เออ ครับครับครับ
คือ
สนุกสนุกเลย
พอฝ่ายธรรมนัส พรหมเผ่าเนี่ยเจ้าของพรรคกล้าธรรมเนี่ย เจอเขาอย่างนี้เขาก็สวนหนักเลยทีนะจิ๊ดเขาก็แฉประชาธิปัตย์ใหญ่เลย
อ่าอ่า
ไอ้อะไรนะไอ้สปก.ให้นายทุนเนี่ยผลงานใคร
อืม อ่ะ
ไอ้สุสานโรงพัก
ให้ใครขาย
ผลงานใคร แล้วใครต้องมาชั่งกิโลขายนี่ผลงานอีกหลายเรื่องเลยนะจิ๊ด
เออ
เขาก็สวนออกมาแบบชนิดที่ไม่ต้องคือถ้าเป็นนักเลงก็คือ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ชัก มีดชักปืนมาใส่กันไม่ยั้งเลยอะไรประมาณนั้นนี่นะจิ๊ด
เรียกว่า เรียกว่าการตบตบโดนตบก็ซัดเลยว่างั้นเถอะ
ทีนี้พอเป็นแบบนี้นี่นะจิ๊ด
กับ
การเมืองมันเลยเดือดหนัก สำหรับการเมืองรอบนี้เนี่ยนะมันคงหนักเหมือนทุกครั้งแต่ว่าคราวนี้ดูมันจะดูเดือดกว่าทุกครั้งหรือเปล่านะจิ๊ด
อืม คือกลายเป็นว่าอย่างนี้นะเล่นกันก็พูดจริงๆเล่นกันเกือบทุกพรรคเพียงแต่ครั้งนี้พรรคกล้าพรรคไอ้ประชาธิปัตย์กับกล้าธรรมก็สวนกันหน่อยเพราะไประบุคุณทักษิณก็ไอ้คุณอภิสิทธิ์ก็ระบุชัดเหลือเกินไม่เอากล้าธรรมอย่างเงี้ยและใครจะไปยอมนะแมวเป็นเราเราก็ไม่ยอมถูกไหมและใครอะคุณธรรมนัส กล้าธรรมธรรมนัส <laughs> กล้าธรรมคุณธรรมนัสมันก็ต้องสวนกลับทันทีเลยสวนทันทีเลย แกก็พูดว่าอะไรอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้ แต่แก พูดง่ายแกไม่มีโอกาสได้แสดงวิสัยทัศน์
เพราะ
ทั้งที่แกก็ด่าด้วยเหมือนมาเชิญแกเลยแกก็โชว์วิสัยทัศน์ใหญ่เลย นอกจากสวนอย่างที่น้าแมวว่าโอ้พรรคเรากล้าทำเป็นพวกคนบ้าบ้าทำงานทำอย่างเดียวไม่พูดอะไรอย่างนี้มีนโยบายไม่ต้องมีพูดแล้วทำ คือพูดง่ายๆไป ว่าแต่เขาดีแต่พูดอะว่ากันเลยก็สวนกลับอย่างนี้แหละ และยังมีลูกหนึ่งนะ และอย่าลืมนะอดีตไปทำอะไรมาบ้างอย่าคิดว่าไม่รู้นะฮะ อันเนี้ย ฮันเนี่ยกลายเป็นว่า โอเค เหมือนกับคนหนึ่ง พูดเอาหล่อซึ่งพูดจริงๆก็พูดเอาหล่อคุณทักษิณก็ดูหล่อขึ้นไอ้คุณผมก็ไอ้ทำไมมาทักษิณงงเลยคุณอภิสิทธิ์ก็ดูหล่อขึ้น ดูพูดจริงๆคำประชาธิปัตย์ถ้าเป็นเมื่อก่อนมาสวนกับกล้าธรรมนี่ถือว่าเล่นผิดเล่นผิดรูปแต่ครั้งนี้ ต้องยอมรับว่า พรรคกล้าธรรมก็ดูจะทำท่าขึ้นมาแรงขึ้นมาพอสมควรในขณะที่เราบอกจะชิงประชาธิปัตย์จะชิงที่3กับเพื่อไทยแต่ในขณะเดียวกันพรรคสอดแทรกขึ้นมาก็คือกล้าธรรม เพราะฉะนั้นคุณอภิสิทธิ์ก็หวังและอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าภาคใต้นี่ ชนกับกล้าธรรมอยู่ หลายจุดหลายเขตว่างั้นเถอะ ก็ พูดง่ายๆไปบอกไม่เอากับพรรคกล้าธรรม มันก็กลายเป็นว่าตอนนี้คือ เหมือนกับว่าพรรคกล้าธรรมคุณธรรมนัสแป้งอย่างเงี้ย มันเราคงไม่ต้องไปสาวความมากว่าคุณธรรมนัสไม่ว่าจะเป็นแป้งไม่ว่าจะเป็นสแกมเมอร์เป็นอะไรก็รู้สึกจะโดนข้อหานี่หนักพอสมควรเท็จจริงเท็จยังไงไม่รู้แต่แป้งนี่โอเคโดนคดีมาแล้ว ชำระโทษกันอะไรเรียบร้อยแล้วมันก็มีภาพสีเทาติดตัวอยู่พอพูดถึงอย่างนี้มันก็เลย ดูกันว่าตัวเองสีขาวขึ้นมา ยุทธการนี้กลายเป็นยุทธการหาเสียงขึ้นมาทันทีเลยนะแมวเรื่องไม่เอาเทาเนี่ยผมเรียกว่าเทา marketing ก็แล้วกันพรรคเกิดใหม่ก็มาพวกเราไม่เอาเทาอย่างนี้ไม่ร่วมกับพรรคเทาอะไรกลายเป็น ปราบสีเทามีเราไม่มีสมัยก่อนนะแมวมีเราไม่มีลุงใช่ไหม เดี๋ยวนี้มีเราไม่มีเทา เป็นอย่างนั้นไปเลยใช่
มีส้ม มีส้มมีส้มไม่มีเทามีส้มไม่มีเทา
อย่างเงี้ย ส้มล้มเทาเลือกส้มล้มเทาอะไรอย่างเงี้ย เป็นการเป็นมาแล้วแม้กระทั่งคุณอนุทินซึ่งเป็นพรรคที่ว่าตัวเต็งแกก็บอกเลย แกไม่ร่วมกับพรรค ประชาชนเพราะพรรคประชาชนอะไรบกมุ่นกับ112อะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละก็คือพูด แบบว่าโยนให้เลยอ่ะ
คือ
โยนก็ไปแก้ตัวกันเองพูดแล้วก็สบายใจ
อนุทินแกไม่เอาส้มแกไปเอาเทา
<laughs> นั่นแหละ คุณเท้งก็เลยออกมาสวนเรื่องส้มล้มเทาเรื่อง112อ่ะก็ไม่พูดกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยไปและเขาก็ไม่ร่วมรัฐบาลเทาพรรคภูมิใจไทยอะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นเทา marketing อยู่ที่ผมว่ามันเป็นการตลาดสีเทาการตลาดเอามาเล่นกันคือเมื่อก่อนนี้ก็คืออย่างมีลุงคนนั้นอ๋อคนนั้นมีทหารระวังไปเอาลุงอะไร แล้วเมื่อก่อนสมัยก่อนจริงๆยุคนู้นก็เรื่องว่าโอ้พรรคนี้เหรออ๋อพวกพรรคจำนำข้าวเราไม่เอาหรอกอะไรมันก็กลายเป็นเรื่องตอนนี้เรื่อง เทานี่มันหนักมากนักการเมืองนี่ภาพสีเทาเยอะจนกระทั่งประชาชนนี่ฝังใจเลยคำว่าเทา นักการเมืองสีเทามันก็เลยเกิดการว่ามีเราไม่มีเทาขึ้นมากลายเป็นการหาเสียงอย่างหนึ่งกลายเป็นพูดแล้วหล่ออย่างหนึ่งแต่ตอนนี้ต้องยอมรับประชาธิปัตย์ตีกินแล้วก็นิ่ง คุณธรรมนัสก็เลยได้โอกาสแสดงวิสัยทัศน์ ต้องยอมรับว่าแกพูดดีไม่รู้แกเตรียมมาหรือเปล่า เป็นพรรคคนบ้าบ้าทำงานไม่ใช่บ้าพูดอะไรอย่างนี้พูดมาแล้วก็เราเข้าไปทำงานแล้วอย่ามาทะเลาะกันดีกว่าไปให้ประชาชนตัดสินดีกว่า
นะ จิตนะจิต ธรรมนัสอ่ะ
ครับ
ที่นะจิตบอกแกพูดดีอ่ะแกก็แกคือการพูด ไม่ว่าการพูดอะไรมันก็ต้องเตรียมข้อมูลมาอยู่แหละ แต่ว่าแกพูดเวลาแกไปพูด ในที่ประชุมพรรคอะไรต่างๆเนี่ยสังเกตไหมว่าแกจะไม่มีโพยอยู่ในมือนะ อ่ะก็คือทุกอย่างมันอยู่ในหัวนั่นแหละเพียงแต่ว่าเวลาพูดจะลำดับออกมาได้ดีแค่ไหนยังไงไม่รู้นี่นะแต่ว่าธรรมนัสนี่แกมีปัญหาเรื่องการพูดอยู่อย่างนะจิ๊ด
ใช่ใช่ พูดยังไงอ่ะ
แกชอบพูดผิด
<laughs>
ไอตอนไปเปิด <laughs> อันนี้นอกเรื่องหน่อยหนึ่งตอนไปปิดพิธีปิดซีเกมนี่นะเขาก็จะปิดงานนี่แกดันไปบอกว่า
ตอนปิด
ขอเปิด พิธี
ผม
ซีเกมณบัดนี้อะไรของแกนี่นะ คืองานปิดแกดันไปบอกว่าเปิด
ผมพูดจริงๆนะแกบอกขอขอบคุณเราขอให้กลับบ้านโดยสวัสดิภาพผมขอประกาศเปิดกีฬาซีเกมณบัดนี้
อ่าแล้วล่าสุดนี่นะจิ๊ดล่าสุดแกไปพูดในงานประชุมพรรคหรือที่ไหนไม่รู้แกก็บอกว่า
<laughs> แกให้เขากลับบ้านเลยจะเปิด ขอเที่ยวนินทา
คือสโลแกนพรรคเขาเนี่ยทำมากกว่าพูดนี่นะ แกไม่รู้พยายามจะพูดเร็วยังไงไม่รู้แกบอกว่าทำมากกว่าพืช แล้วแกก็พยายามจะแก้อีกว่าทำมากกว่าพูดแล้วก็ยังไปซ้ำทำมากกว่าพืชอะไรของแกอยู่นะก็เลยเอามาดูทำอยู่เนี่ย
ก็เป็นไปได้อันนี้เอามาแซวกันเล่นนะครับ
เออครับ
แต่ครั้งนี้ที่เราเปิดผมเปิดคลิปดูส่วนใหญ่จะไปนั่งให้นักข่าวถามแล้วก็สามารถตอบได้โอเคฉาฉานดีฉาฉานดีไม่มีพูดผิด <laughs> ไม่มีพูดผิดเลย <laughs> ก็โอเคครับก็ถือว่าโอเคภาพมันก็เลยกลายเป็นการหาเสียงขึ้นมาทันทีเลยนะแมวเป็นภาพที่ทุกอย่างชัดเจนขึ้นมาตอนนี้พรรคสองพรรคดังมากประชาธิปัตย์กับกล้าธรรม จุดกระดังประชาธิปัตย์ตอนนี้เงียบ กลยุทธ์แต่อย่าลืมว่าพรรคประชาธิปัตย์นี่เขา พูดเอาหลอกเก่งเอางี้ดีกว่าพูดเอาหลอกเก่ง เป็นพรรคที่มีรู้สึกว่ามีความเป็น กลยุทธ์สูงเมื่อก่อนเราก็ดีว่าประชาธิปัตย์เดินเกมมันเดินเกมนี้ทุกคนก็เป็นที่น่ากลัวของพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งก็จริงๆแล้วก็มองว่า เรื่องที่พูดกับงดพูดอย่างนี้ก็ถือว่าเก่งคุณอภิสิทธิ์ก็คือหนึ่งในจำนวนนั้นที่สามารถพูดจาได้ดีนะครับสมัยไม่มีแต่อย่าลืมว่าเมื่อก่อนคุณอภิสิทธิ์ก็ไม่มีลุง พอออกไปละพอเขามีลุงไปเอากับลุงแกก็ลาออกเพิ่งกลับเข้ามาก็ได้คำพูดถึงมาซึ่งอย่าลืมนะแมว
ครับ
คำว่าไม่เอากล้าธรรมนี่ อย่าลืมว่าภูมิใจไทยเขาเอากล้าธรรม
อืม
ถ้าหากภูมิใจไทยได้เป็นรัฐบาลซึ่งโอกาสก็มีอยู่มากพอสมควรที่จะได้เป็นรัฐบาล แล้วพอภูมิใจไทยได้เป็นรัฐบาลเขาก็ต้องเอากล้าธรรมก่อนเลย ทีนี้คุณอภิสิทธิ์ก็เท่ากับว่าประชาธิปัตย์ก็ร่วมกับภูมิใจไทยไม่ได้ แล้วในขณะเดียวกัน อันเก่ายังมีไหม ที่ระบอบไม่เอาระบอบทักษิณ ถ้ายังคูค่าผ้าคุณชวนยังขลังอยู่ก็ถือว่า <laughs> เพื่อไทยภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์ไม่เอาแล้ว ก็เหลืออยู่พรรคประชาชน <laughs> พรรคเดียวเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยเป็นหมากอะไรที่ดูลึกลับซับซ้อนผมไปอ่านเกมและจะเดินกันยังไง
และนะจิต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 
คนนั้น ครับครับครับ
นะจิตคอยดูนะ
ครับ
จัดตั้งรัฐบาลรอบหน้านี่นะ พรรคที่มีอำนาจต่อรองสูงเนี่ย คือพรรคเพื่อไทยนะจิต
อ่าอ่าอ่าเออเออเออ
คือพรรคเพื่อไทยเพราะว่า
เออเออ อ่าอ่าใช่
ถ้าอนุทินไปจับมือคือยังไงเขาก็จับมือกับธรรมนัสอยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่า
สองพรรคนั้นเนี่ยนะแต่ถ้าไม่มีเพื่อไทยเข้าไปร่วมเนี่ยเขาจะตั้งรัฐบาลไม่ได้เสียงเขาไม่พอแน่นอนเสียงเขาไม่พอแน่นอน
อ่า ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้น
อ่า
นะเจ๊คอยดูตั้งรัฐบาลหน้าถ้า คือตอนเนี้ยมันมีใบสั่งอยู่แล้วว่า ภูมิใจไทยกับกล้าธรรมอ่ะ อยู่ด้วยกัน
อ่าอ่า
แล้วก็
อ่า
ตอนนี้แนวโน้มก็คือเอาเพื่อไทยเข้าไปเป็นพรรคร่วมอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เพราะอำนาจต่อรองของเพื่อไทยจะสูงมากและมันจะเกิดการต่อรองตำแหน่งในรัฐบาล
ครับ นั่นแหละนั่นแหละ
แน่นอนนะจิตคอยดูเลย
อ่า อ่าคราวนี้มหาไทยอาจจะไม่ได้แต่จะได้อย่างอื่นเยอะ <laughs> มหาไทยอนุทินคงขอ
ใช่
นี่คือสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นคือ พรร
อันนี้เนี่ยนะชิดเดี๋ยวอันนี้พูดในสมการที่ว่าพรรคประชาชนได้เสียง
คเพื่อไทย กับ
ไม่ขาดลอยไม่ถล่มทลายนะ
ใช่ใช่ไม่แลนสไลด์
หรืออาจจะได้ต่ำกว่า200เสียงอะไรประมาณนี้เนี่ยนะ
อืมอืมอ่าครับ
แต่ถ้าพรรคประชาชนได้เสียงถล่มทลายเกิน250เสียงนี้อันนี้ก็เป็นอีกอย่างอีกแบบนึงเลย
จบข่าว อ่า คือตอนนี้ผมมองว่าถ้าพรรคประชาชนได้สักเกือบ200เขาก็ดึงประชาธิปัตย์อยู่แล้วประชาธิปัตย์ทำตัวให้ได้50เถอะ <laughs> จริงๆเพราะว่าตอนนี้ถ้าพูดจริงๆแล้วก็เหมาะสมกันที่สุดทั้งสองพรรคนี้เพราะพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่รู้จะร่วมกับใครแล้วเต็มไปหมดไปประกาศไปแล้วนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะแมวจริงเมื่อก่อนเราพูดถึงว่าชิงที่3กับ
ใช่ใช่
เพื่อไทยตอนนี้กลายเป็นว่าประชาธิปัตย์ไปชิงที่4กับกล้าธรรมแล้ว เอาง่ายๆเลย เพื่อไทยลอยตัวได้ที่3แน่ๆแล้ว เพราะว่าเท่ากับไปชิงที่4เลยตอนนี้ก็คือเท่าเพราะกล้าธรรมเบียดขึ้นมานะฮะซึ่งกล้าธรรมนี่ต้องยอมรับว่า ไม่รู้ผมว่าเป็นผมขอบคุณประชาธิปัตย์นะที่มาพูดอย่างนี้เพราะกลายเป็นพรรคที่อยู่เฉยๆก็ดังเอางี้ดีกว่า บางทีก็ดูเงียบๆเพราะยังไงก็คอยหาเสียงไปเรื่อย แต่มีคนก็สมัครนะคุณเฉลิมชัยก็ย้ายไปอยู่พรรคโน้นใช่ไหมไม่รู้คุณอภิสิทธิ์โกรธตรงนี้หรือเปล่า
มะ
หรือว่าดีใจที่คุณเฉลิมชัยไปอยู่กล้าธรรม
คุณเดี๋ยวนะชิดคุณเฉลิมชัย คุณเฉลิมชัยแกเหมือนไม่ได้ไปอยู่กล้าธรรมนะแต่ว่าแกขนคนของแกไปอยู่ กล้าธรรม
อ่าอ่า
แล้วแกไป
อ่าอ่า
สนับสนุน
แสดงความยินดี
คนของแกเนี่ย
อ่า
หมายถึงว่าไปสนับสนุนไปช่วยอ่ะแต่ว่าเหมือนกับผมไม่แน่ใจอันนี้ผมไม่ยืนยันว่าแกไม่ได้ไปเป็นสมาชิกกล้าธรรม
ไม่รู้คุณธรรมนัสน่าจะพูดชัดนะว่าตอนนี้ก็แม้กระทั่งหัวหน้าพรรคอดีตหัวหน้าพรรคของประชาธิปัตย์ แต่ก็ไม่ได้พูดประชาธิปัตย์นะแกพูดถึงคุณอภิสิทธิ์ แกบอกตอนนี้ก็คือไงล่ะอดีตหัวหน้าพรรค แล้วยังคือเคยเป็นเจ้านายผมสมัยเป็นรัฐมนตรีเกษตรและแกเป็นรัฐมนตรีช่วยไงคุณธรรมนัสและเป็นเคยเป็นหัวหน้าผมก็มาอยู่กับผมอย่างเงี้ย
ครับ ทีนี
แล้วก็กลายสักพัก
้ อ่ะทีนี้พอมาเรื่องประชาธิปัตย์กับกล้าธรรมตะกี้เนี่ยเดี๋ยวนาชิตบอกว่าอะไรนะธรรมนัสก็คงโอเคนะอยู่ๆมีคนไปพูดแล้วแกได้ออกมา
ใช่ใช่
แอค แกได้ออกมาเล่นบท
action
สวนแบบหนักๆก็เป็นยิ่งเป็นข่าวเป็นอะไรใหญ่โตแต่ผมว่างานนี้ประชาธิปัตย์ อภิสิทธิ์กับประชาธิปัตย์นี่ มันต้องคิดหนักเหมือนกันนะจิ๊บเพราะว่าเล่นบทนี้ออกไปเนี่ยเหมือนกับไปถึงเดินไปชกปากเขาเฉยเลยนี่นะจิ๊บโดนเขาสวนกลับมาจังๆนี่ไอ้แผลเก่าเนี่ยมันก็เลยเวอะหวะขึ้นมาอีกนะจิ๊บมันจะคุ้มไม่คุ้มเนี่ยนะ เพราะตัวเองนี่ประชาธิปัตย์นี่ก็มีผลงานที่มันเป็นแผลเก่าอยู่เยอะนะฮะ
นี่ ก็ที่คุณธรรมนัสพูดมานั่นแหละดีแต่พูดอะไรเหมือนแกพูดแล้วไม่ทำหลายเรื่องพูดแล้วไม่ทำแกบอกอะไม่ว่าจะเป็นสปก.ไม่ว่าจะเป็นไอ้ไข่อะไรต่างๆนานา
แล้วนี่แล้วนะจิ๊บแล้วที่ธรรมนัสพูดนี่มันยังมีปริศนาอยู่คำหนึ่งแกบอกว่าผมรู้นะคุณไปทำผิดศีลธรรมอะไรมาเนี่ย
ก็เนี่ย
คือขู่อภิสิทธิ์ไง
อย่าให้ผมพูดนะ
เหมือนกับว่ารู้ความลับอะไรบางอย่างของอภิสิทธิ์อยู่แล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับผิดศีลธรรมด้วยแต่ว่าธรรมนัสไม่พูดออกมาเหมือนกับขู่ว่า
แล้วก็ ใช่
ถ้าคุณไม่จบคุณไม่หยุดผมเปิดแน่อะไรทำนองนี้นะจิ๊บ
จะให้ผม นั่นแหละนี่แหละแต่นี่ก็คือหมายความว่าจะเป็นคุณพิสิทธิ์เป็นใครไม่รู้แต่พรรคประชาธิปัตย์นี่ ดูจะมีเรื่องพวกนี้อยู่พอสมควรจากอดีตนะเท่าที่ฟังมานะเอาท่านไอ้นั่นแกก็คงอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็ไม่รู้แต่นี่คือสิ่งที่โอเคเป็นการที่ว่า มึงอย่านะ <laughs> เอาง่ายๆถ้าเป็นภาษาเราก็มึงอย่านะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือพูดง่ายว่า อย่างกล้าธรรมนี่ขอบคุณประชาธิปัตย์แน่เพราะอยู่ๆก็ได้พูดได้ขายวิชั่นได้โชว์ขึ้นมา ได้มีคำว่ากล้าธรรมติดอยู่บนหัวพาดหัวหนังสือพิมพ์เกือบทุกเล่มเอางี้ดีกว่าคุณธรรมนัสพูดหนังสือพิมพ์นักข่าวเป็นลุมพาดคุณนัทพูดออกมาก็เป็นข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ โอกาสอย่างนี้ไม่มีแล้วสำหรับนี้ในขณะที่ประชาธิปัตย์ตอนนี้มีอย่างเดียวคือต้องเงียบไปก่อนผมเข้าใจว่า กำลังคิดหมากอยู่หรือคิดได้แล้วแน่นอนนะอีกไม่เกิน 3-4 วันนี้ต้องมีอะไรออกมาแน่นอน ไม่งั้นก็เสียเหลี่ยมประชาธิปัตย์ จะอะไรก็แล้วแต่ผมว่าหมากนี้ต้องมีแต่ที่แน่ๆคือชื่อประชาธิปัตย์ก็ขึ้นมาเหมือนกันแต่ขึ้นแล้วอาจจะดูหมองนิดๆจากคุณธรรมนัสนี่ไม่มีอะไรต้องเสียเอาว่ากันตรงๆเลยภาพสีเทานี่ใครๆก็รู้ว่าแกมีภาพสีเทาอะไรอย่างพรรคนี้แต่ตอนนี้แกเริ่มได้โชว์งานได้โชว์พูดได้ดีผู้อาจจะทำนู้นจะทำนี่ครับ
นะจิต นะจิตผมนึกภาพนะ
ครับครับ
เหมือนหนุ่มออฟฟิศไปชกไปต่อยกับจิ๊กโก๋ในซอยอ่ะ
ใช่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 
แบบนั้นเลยนะจิต
พี่โกก็ออกมาขู่ชี้หน้าด่าบอกมันดีนะผมไม่สวนนะผมอุตส่าห์ทำดีแล้วผมอุตส่าห์มาอยู่ตรงนี้เงียบๆของผมแล้วทำไมกลายเป็นว่า ผมไม่ได้ปวดเทียบว่าเป็นใครเป็นจิ๊กโก๋นะแต่ภาพเหล่านี้มันเห็นชัดเลยว่าใครเหนือใครนะถ้าดีคนเนี่ยยายผมบอกเลยผมรู้นะคุณไปทำอะไรกันมาน่ะเสร็จไหม <laughs> เนี่ยภาพมันเป็นอย่างนี้ภาพมันเป็นอย่างนี้จากคนแบบคนที่มีอันนี้ ผมไม่อยากบอกมีเกรดมีอะไรนี่บ่มีชื่อเพราะประชาธิปัตย์นี่ถ้าพูดเกรดดีกว่ากล้าธรรมแน่นอนถ้าพูดตำรับเพราะเป็นพรรคเก่าพรรคแก่และเป็นพรรคที่เคยมีผลงาน ผลงานคุณธรรมนัสก็โชว์แล้วผลงานก็ไม่เห็นมีอะไรทำมาอะไรไม่ได้สักอย่าง <laughs> เนี่ยมันสิ่งเหล่านี้แหละครับมันทำให้เห็นว่า มันพิมพ์เสียนแลกกับเกลือ อะไร สักอย่างหนึ่งแต่ที่ผมว่าดีคือพิมพ์เสนตัวนี้เป็นพิมพ์ที่ จะบอกว่าหมดราคาก็ไม่ใช่แต่ว่าเป็นพิมพ์เป็นเสียงที่ดูหมองๆไปนิดนึง ขอใช้คำว่าหมองๆไปนิดนึงก็แล้วกันจริงๆหมองไปเยอะ อาการเดียวกับพรรค อาจจะหนักกว่าพรรคเพื่อไทยสักนิดนึงในยุคที่เป็นนะเพราะตอนนั้นแบบฟุบไปเลยเอาเนี่ยฟุบไปเลยชื่อประชาธิปัตย์แทบจะเรียกว่าได้โอกาสเกิดหรือเปล่านี่มีโอกาสจะเกิดขึ้นมาอีกไหมถึงขนาดนั้นเลย มีโอกาสอีกไหมอะไรอย่างนี้แต่ตอนนี้ก็โอเคมาอยู่ในระดับนี้ ระดับจากที่โผล่ขึ้นมาก็กลายมาชิงที่3ตอนนี้มาพิชิงที่4เกมตรงนี้ที่ผิดไปที่คุณ อภิสิทธิ์ไม่ควรพูดตรงนี้ออกมาก็คือตรงนี้กลายเป็นเข้ามาชิงที่4แล้วเกมนี้ไปดึงพรรคกล้าธรรมขึ้นมาได้ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เขาทำหนังสือขอบคุณกันไปยังหรือยัง พรรคกล้าธรรมจากที่ไม่มีโอกาสได้พูดได้พูดแล้ว อย่างนี้ ระหว่างชื่อคุณ อภิสิทธิ์ กับคุณธรรมนัส ต้องบอกว่าอยู่คนละระดับผมไม่อยากบอกคนละชั้นอยู่ในคนละระดับกันมากทีเดียว ถึงแม้ว่าคุณอภิสิทธิ์จะเป็นเคยเป็นนายกรัฐมนตรีมีผลงานล้มเหลวอะไรต่างๆนานาและภาพคุณธรรมนัสโดดเด่นขึ้นมาแต่มาเทียบกันแล้ว ก็ยังภาพคุณอภิสิทธิ์ก็ยังดูหล่อกว่า เพียงแต่คุณธรรมนัสได้มีโอกาส ที่โกคนหนึ่งได้มีโอกาสโชว์วิสัยทัศน์อย่างนี้ดีกว่าว่าฉันจะทำอย่างนี้ฉันทำนี้ทำนี้แล้วก็ทำแล้วก็โชว์มาได้ ในฐานะที่เป็นรองนายกเป็นอะไรก็แล้วแต่และมีคุณณฤมล สิบเอกเข้ามาคุยอีกหัวหน้าพรรค กับหัวหน้าพรรคตัวจริง <laughs> คุยกันนะครับมันก็เลยกลายเป็นภาพที่ได้ขึ้นมาจากกล้าธรรมที่เป็นพรรคเล็กๆหวังก็สัก 30-40 เสียง20 เสียง30 เสียงฉันก็โอเคแล้วตอนนี้ ไม่แน่บอกกันตรงๆว่าไม่แน่ว่าอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันก็เลยกลายเป็นว่าการสร้างโอกาสการแข่งขันนะแมวการแข่งขันอย่างสมมุติว่าพรรคภูมิใจไทย คงไม่ประกาศว่าฉันไม่เอาพรรคโน้นพรรคนี้พรรคไทยชนะไทยพรรคก้าวใหม่อะไรคงไม่พูดถึงเขาก็จนอันนั้นชิงที่หนึ่งเขาไม่ร่วมกับพรรคประชาชนเพราะพรรคประชาชน112อย่างนี้ มันดูเท่ขึ้นมาเลยมันได้แบบอะไรนะพวก อนุรักษ์ครองหัวใจพวกอนุรักษ์ไปเลยและเพื่อไทยไม่มีโอกาสตอบโต้ตรงนี้ ไม่มีโอกาสได้ตอบโต้ตรงนี้ นะครับแต่ตอนนี้พรรคทุกพรรคอย่าลืมว่า พรรค คุณพรรคภูมิใจไทยพรรคเบอร์หนึ่งก็บอกไม่เอาคนโน้นพรรคเบอร์สองไม่พรรคเบอร์หนึ่งก็คือพรรคประชาชนก็บอกไม่เอาคนโน้นพรรคภูมิใจไทยก็บอกไม่เอาคนนี้ พรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่เอาพรรคกล้าธรรมก็อย่างง้นอย่างนี้พรรคเพื่อไทยประกาศแล้วครับร่วมได้ทุกพรรคขอให้ได้ทำงานเพื่อประชาชนตรงนี้ซึ่งมันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เพื่อไทยได้เปรียบอยู่ขณะนี้ ขั้วไหนที่ไม่สามารถลงตัว เพื่อไทยพร้อม <laughs> เพราะฉะนั้นรัฐบาลชุดหน้านี่สงสัยเสร็จเพื่อไทยจะได้กี่เสียงไม่รู้ <laughs> แต่ได้เป็นรัฐบาลแน่นอน <laughs> ได้เป็นอย่างที่ได้แมวพูดก็ถูก ภูมิใจไทยจะไปเอาใคร ประชาธิปัตย์เขาประชาธิปัตย์ร่วมไม่ได้อยู่แล้วเพราะถ้าร่วมไปต้องเอากล้าธรรมบอก คุณอนุทินกล้าไหม <laughs> ไม่มีทาง ไม่มีทาง กับพรรคประชาชนก็หนักเข้าไปใหญ่เมื่อก่อนเรายังมองว่าโอกาสจะอาจจะร่วมกันได้ถ้าคือยื่นข้อต่อรองตัวต่อรองตัวนี้จะร่วมพรรคกันแต่ตอนนี้ดูแล้วยากมาก
นะจิต
ยากมาก นะครับ
ผมกำลังนึกว่า เพื่อไทย ต่อรองว่าขอมหาดไทยกับ คมนาคม ดูซิว่าภูมิใจไทยจะทำไง เพราะไอ้สองกระทรวงนี้มันคือกระทรวงเจ้าปัญหาสำหรับความขัดแย้งของไอ้สองพรรคนี้อยู่นะจิตจำได้ไหม
โอเค
ไอ้เรื่องที่ดินเขากระโดง
กับ
ไอ้เรื่องแล้วอาจจะมีกระทรวงยุติธรรมอีกกระทรวงหนึ่งเรื่องหัวสว
อ่า
แล้วก็มีเรื่องที่ดินไอ้ที่ดินอันพายนี่มันเงียบไปเลยนะ
กับ
เนี่ย
เอาอย่างนี้
สามกระทรวงเนี่ยนะจิตผมว่าเผลอๆเพื่อไทยยื่นเสนอขอสามกระทรวงเนี่ย
เอาอย่างนี้นะ เอาแค่ขอ มหาดไทยกับคมนาคมนี่คุณทั้งทีจะบอกว่าไงนะมึงมาเป็นนายกเลยไป ให้มึงมาเป็นนายกเลยเดี๋ยวกูนั่งกับสองกระทรวงนี้เอง <laughs> คือมหาไทยนี่ยากแต่คมนาคมไม่แน่อาจจะต่อรองได้ เมียนอยู่ที่เสียงของเพื่อไทย เอาอย่างนี้ ชัดร้อยนี่โอกาสสูงมาก <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่านะ เอาอันนี้ก็คืออย่างนี้เกมแข่งครั้งนี้มันทำให้การเมือง เดือดแล้วมันเป็นภาพอะไรนะแมวถ้าภาษาบ้านเราก็คือการเมืองน้ำเน่า เอาอย่างนี้ดีกว่า มันก็คือการเมืองน้ำเน่ามันก็คือซัดกันไปซัดกันมาโกถ้าเป็นเมื่อก่อนก็มึงชั่ว
ใช่
คือคำเพียงแต่ตอนนี้ไม่เอาเทา มันก็เหมือนไปด่าคนอื่นเขาน่ะว่ากันตรงๆเลยฉันยกตนข่มท่านน่ะมันก็คือยกตนข่มท่านเราดีๆนี่เอง
อืม อืม
ก็คือการด่าฝ่ายตรงข้ามนี่เองเพียงแต่ตอนนี้คำว่าสีเทามันแปลกลายเป็นสีที่กินใจประชาชนนักการเมืองตอนนี้ภาพสีเทาครึ่งประเทศได้ละมั้ง ประมาณอย่างนั้นทุกคนก็ไม่เอาเทาไม่เอาเทาไม่เอาเทากันหมดกลายว่านักการเมืองตัวนี้ขาวจั๊วกันทุกคนเลยยังงงอยู่ สิ่งเหล่านี้มันก็คือการเมืองเก่าๆที่จะโยนภาพสีเทาโยนภาพลุงเข้าไปใส่กันเมื่อก่อนคือโยนภาพลุงพรรคนี้พรรคลุงจะแววตอนนี้ก็โยนภาพเขาแค่นั้นเอง เพียงแต่ว่าครั้งนี้มันเป็นครั้งที่คนอยากเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงใหม่ๆใครสามารถโชว์วิสัยทัศน์ได้ดีอาจจะสร้างความประทับใจได้อย่างน้อยๆคุณธรรมนัสก็อาจจะดีใจที่ฉันได้พูดได้จาบ้างจากที่ไม่ค่อยได้พูดได้จาไปไหนเขาก็ไม่ค่อยได้พูดได้จานะครับเพราะนั้นอย่าลืมว่าพูดจาอย่าลืมว่าคุณยศชนันแค่ออกวิสัยทัศน์ทีเดียวดังเปี้ยงป้างเลย สิ่งเหล่านี้มันก็คืออาจจะมาช่วยพรรคกล้าธรรมได้ในระดับหนึ่งตอนนี้ช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยขึ้นมาชิงที่4เห็นเลยส่วนที่3บอกตรงว่าอาจจะหนักอยู่เพราะตอนนี้เพื่อไทยเขาค่อนข้าง คุมลูกมวยได้ดีเอางี้ดีกว่านะครับประมาณนี้ครับก็คือเท่ากับว่าตอนนี้พรรคการเดือดครั้งนี้มันก็ฉายความการเมืองเก่าๆยิ่งทำให้ประชาชนเบื่อหน่ายเข้าไปอีกโอเค ความ ดังความอะไรคุณจะสานความดังให้เป็นคะแนนได้ยังไงนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ตอนนี้ภาพ น้ำเน่า มันก็ยังไม่เป็นไหนจากการเมืองประชาชนก็เบื่อ ผมไม่รู้ว่าจะโยนคะแนนนี้ไปให้พรรคไหนหรือเปล่า ไม่อยากพูด <laughs> นะครับสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นครับน้าแมวครับ
ครับก็เดี๋ยวก็ต้องติดตามดูกันต่อแล้วเพราะว่า ยิ่งนานไปเรื่อยๆนี่มันจะยิ่งดูเดือดกว่านี้นะจิ๊ดนี่ขนาด
ใช่
<laughs> ยังไม่ได้ลงสมัคร
ยกเริ่มต้น
ยังไม่ได้ลงสมัครกันเลยนะยังไม่ได้เบอร์กันเลยนี่นะ
ไปเจอกันในห้องแต่งตัวน่ะ
หนุ่มออฟฟิศชกปากกับจิ๊กโก๋ในซอย
<laughs>
โอ้ย ไม่อยากจะพูดเลยคือเอาเป็นว่า
เออเหนื่อย เออ
คุณผู้ชมที่ติดตามการเมืองนี่อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับเพราะว่าการเมืองมันเกี่ยวข้อง
อย่าเบื่อครับอย่าเบื่อครับ
กับทุกชีวิตนะครับอย่าคิดว่าการเมืองไม่เกี่ยวกับเราเอ้ยจะไปสนใจไม่น่าเบื่อชิบหายเลยโทษทีน่าเบื่อไอ้อะไรก็ไม่รู้ด่ากันไปตีกันมา
ใช่ นั่นยิ่งหนักครับ ถ้าเบื่อยิ่งหนักเลย
การเมืองที่เขา
กับ
เถียงกันไปทะเลาะกันไปเหมือนกับอะไรต่างที่เราเห็นเนี่ยที่มันดูบางคนอาจจะบอกว่าน่าเบื่อนี่มันเป็นเรื่องปกตินะครับอย่าไปมองว่ามันเป็นเรื่องอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะแล้วคนเหล่านี้พอเข้าไปมีอำนาจทางการเมืองเนี่ยไปเป็นผู้บริหารบ้านเมืองเนี่ย
ครับ
เขามีไม่ว่าจะเป็นสสเป็นรัฐมนตรีหรือว่าจะไปอยู่ในบทบาทของกรรมาธิการคณะต่างๆอะไรก็แล้วแต่ เขามีบทบาทสำคัญที่จะไปออกกฎออกกติกาที่จะไปใช้กฎใช้กติกาใช้กฎหมายในการที่จะมาบริหารดูแลประเทศซึ่งมันเกี่ยวข้องกับคนทุกคนทุกชีวิตตั้งแต่แก่ยันเด็กเพิ่งคลอด
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าไปเบื่อการเมืองนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะต้องไปใช้สิทธิ์
ครับ
ตัดสินใจเลือกเลยว่าใครที่ทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนจริงๆไม่ใช่มาแอบอ้างประชาชนนะเพราะคนเหล่านี้เนี่ย
อ่า ครับ
มีบทบาทสำคัญต่อชีวิตของทุกคน
ใช่
อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับต่อให้เขาทะเลาะชกปากกันยังไงก็เรื่องของเขาชกกันไปเลย
ครับ
เราดูแล้วเราก็ตัดสินใจเอา
ลงไปเลย จะได้รู้
จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงครับนี่คือ
จะได้รู้
Spotlight24 กับผมพิสิทธิ์ แทนทิวแล้วก็นาจิตคุณเทพสิทธิ์มณีชาติแล้วเจอกันใหม่ครับ